เกิดอะไรขึ้นตรงนู้น นั่นคืออะไรเนี่ย โอ้ เพื่อน <laughs> เพื่อนกลายเป็น God เพื่อนกลายเป็นเทพเจ้า เป้าหมายของเราคือต้องวิ่งไปตรงนู้นให้ได้ อีกฟากหนึ่งเพื่อนมีเรือด้วยอ่ะ175 point โอ้โหแพงๆอ๋ออันนี้คือที่เพื่อนใช้เมื่อกี้มีโอกาส 50% ที่จะให้พลังหรือว่าให้ความตายอ๋อใช้แบบ unlimit ก็ได้399 Robux อันนี้ประตูอะไรเนี่ย Researcher โอ้มีหลายห้องแฮะ อันนี้น่าจะเป็น point ให้เก็บสีเงินได้5สีทองแดงได้1ถ้าคลื่นมาคือเราหลบตรงนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย ด้านขวามือนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มาเร็วเร็ว น้ำไม่เข้าด้วยตรงนี้ สุดยอด แล้วถ้าหลบหลังนี้ล่ะ เพื่อนพายเรือ เพื่อนมีอุปกรณ์ช่วยอันนี้ทองหรือเปล่าเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยว ยังไม่ถึง เอ้ยขึ้นไปขึ้น เฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เลือดยังเหลือ22 point มันขึ้นไม่ได้อ๋อต้องขึ้นด้านซ้าย นี่เป็นไง สบายสบาย มันหลบได้ยังไงเนี่ย น้ำไม่เข้าด้วย มาอีกแล้วเพิ่งจะมาเมื่อกี้โอ้โหไม่มีที่หลบหลบหลังตรงนี้ เฮ้ยขึ้นสั้นอันนี้ไม่เป็นไรขึ้นไม่สูงโอ้โหยังจะโดนอีก เฮ้ยมันจะถึงแล้วนะข้างหน้าอีกนิดเดียวเอง ซ้ายมือมีที่หลบ อย่าเพิ่งมานะ คลื่นอย่าเพิ่งมานะ ไปถึงตรงนู้นแล้วได้อะไร เพื่อนพายเรือรอ <laughs> ชอบการพายเรือมาก น้ำก็ตื้นนิดเดียวยังจะพายได้อีกมาหลบทำไมตรงนี้เนี่ย ไม่ออกไปเหรอ สวัสดีครับทั้งคู่เอามีกล้องด้วยตรงนี้ แสดงว่าตรง researcher นี่คือดูเราได้ใช่ไหมว่าใครอยู่ตรงไหนมาแล้วมาแล้วหลบก่อน โอ้ easy ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเพื่อนไปด้วยโอ้โหโอ้ยแล้วทำไมปล่อยมาทีอย่างงี้ เดี๋ยวสิเดี๋ยว คลื่นเล็กไม่เป็นไร เอาแล้วเพื่อนหายไปไหนละโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอ้ทำไมมาทีอย่างงี้เนี่ย อีกนิดเดียว จะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้ว ลงมาเลยเหรออ๋อนี่ไง เย้ อ้าวกลับมาที่เดิมโถเอ้ย ได้203แต้ม ซื้อเรือได้ สึนามิเลเวล6รีโมท เดี๋ยว ห้อง Researcher เป็นยังไง ห้องวิจัยมีปืนด้วย อันนี้คือปืนเพิ่ม HP ปืนเพิ่ม speed แล้วก็ปืนเพิ่มการกระโดด อ๋อห้องวิจัยเป็นอย่างนี้นี่เอง มีอะไรบ้างเนี่ย เล่นอะไรได้บ้าง อ๋อคนที่อยู่ใน map อันนี้คือปืนที่ให้มา อ้าว เดี๋ยวสิ ยิงตัวเอง ไม่ได้ทำไมยิงให้ตัวเองไม่ได้ อุตส่าห์ซื้อปืนมาใช้เองไม่ได้ต้องใช้ให้เพื่อน แล้ว point ของมันคืออะไรเอาเพื่อนเอา speed ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบ หลบ <laughs> เพื่อนพายเรือถอยหลัง โอ้ย เลือดหมดเลย เดี๋ยวนะ ห้อง research เมื่อกี้ ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยให้ปืนมา3อันเหมือนจะให้เข้ามาดูว่าเกมเขากำลังทำอะไรอยู่บ้างเพราะผมจะซื้อ game pass เพื่อ ปืนก็ใช้กับตัวเองไม่ได้อันนี้คืออะไรอันนี้คือตารางใครอยู่รอดนานสุดโอ้โห ได้รับแต้มเป็นล้าน เล่นยังไงเนี่ย อ๋อผมดูกล้องได้ ดูกล้องได้แล้ว แล้วยังไงอะ ไม่มีประโยชน์เลย สึนามิเลเวล4อันนี้เป็นกล้องที่ดู free camera อ๋อ free camera อย่างนี้ได้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี จะ free camera ทำไมเนี่ย มาแล้วคลื่นมาแล้ว อ๋อโอ้โหเพื่อนกระโดดสูงมาก คือมาดูเพื่อนเล่นกับคลื่นใช่ไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมวิ่งข้ามมาตรงนี้ได้ที่ปล่อยคลื่นฮะ เฮ้ยมีทางลงด้วย อ้าว อ๋อไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ใน safe zone คือเราออกจากประตูนั้นเราได้ safe zone มาแต่ว่ามันจะผ่านตรงนี้ไม่ได้ ไม่สามารถแบบเดินไปตรงนู้นได้ต้องเล่นเกมปกติ อัตรา 50-50 ระวังพลังและความตาย มันตลอดไหมเนี่ย lifetime โอเคใช้ตลอด 50-50 ระหว่างพลังและความตาย เขาจะให้อะไรกับเรา คลื่นกำลังจะมา คลื่นมาแล้ว <laughs> พลังมาไหม เอ้ยรอดอยู่ <laughs> ไม่มีดวงกับเขา อะไรเนี่ย เอาไหมเอาไหม จงมอบพลังให้แก่ข้า ให้ข้าสามารถฝ่าคลื่นไปได้ จงมอบพลังให้แก่ข้าดูนี้ เจ้าสามงาม นี่ ผมคือพระเจ้า สามารถฝ่าคลื่นไปได้โดยที่ไม่มีอันตรายสวัสดีเพื่อนๆ I am God เก็บเหรียญได้ด้วยโอ้เอา มีหมดเหรอ <laughs> นึกว่าไปได้ถึงนู่นเลย มันมีหมดด้วยอ่ะ เจ้าสามงาม จงมอบพลังให้แก่ข้าเดี๋ยวนี้ จงมอบพลังแห่งพระเจ้าให้แก่ข้าเดี๋ยวนี้ จงมอบพลังมา จงมอบพลังมาคลื่นมาแล้ว <laughs> เพื่อนล้ม เสียดายปืนใช้กับตัวเองไม่ได้ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะเพื่อนเอา speed ไปเฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อ jumping speed คืออันนี้ อ่ะให้ speed กับเพื่อน นี่ banana banana speed ไป <laughs> Banana banana เอา speed ไป speed ไป เดินตรงๆหน่อยเฮ้ย อ๋อมี cooldown โอ้โหคลื่นใหญ่มาโชคดี ที่เราเรียกสามง่ามมาพอดี โปรดมอบพลังให้แก่ข้าเจ้าสามง่าม เมื่อกี้เจ้ามอบระเบิดให้ข้า2 ครั้งแล้ว <laughs> ทำไมมันทรยศอย่างนี้399 Robux เอาเรือมาดีกว่ามาอยากพายเรือ เรืออันนี้ เพิ่ม speed 200% มีเกราะให้ด้วยนะฮะ60 175 point มา เอ๊ <laughs> อย่างเท่ เฮ้ยเพื่อนขึ้นเรือมาด้วยกันไหม ขึ้นเรือมาด้วยกันเปล่าขึ้นเรือมาขึ้นเรือมาเฮ้ยเรือมันเร็วอยู่เรือมันเร็ว เอาเพื่อนได้เป็น God มี God มา มาแล้วมาแล้วคลื่นมาแล้ว คือจะใช้เรือโต้คลื่นไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหคลื่นมันเริ่มเร็ว เรือพังเลยเหรอ โอ้เรือ โธ่ เอานี่เพื่อนเอา อันนี้ speed นี่อะ75 point รอบ75 point เอง คลื่นระดับ4โอ้โห ทำไมผมเรียกคลื่นได้ใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยว safe zone โอ้โห นี่ขนาด safe zone นะ พลังแห่งพระเจ้ามาเลยคลื่นไม่กลัว <laughs> ไว้เอาหมดแล้วโอ้โหหมดเร็วจริงๆเดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง เอ๊ <laughs> โชคชะตาเป็นของเราตอนนี้ เรียกพลังพลังก็มา เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง สึนามิอย่าเพิ่งมานะ เพื่อนอย่าเพิ่งกดนะ โอ้โหเพื่อน <laughs> จะถึงอยู่แล้วนิดเดียว <laughs> ใครกดเนี่ย เอาเพื่อนเอาอันนี้ไป เพิ่ม health เพิ่ม health อย่ากระโดดสิเฮ้ย speed เป็นไง เอ๊จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ยมาพอดี รอด เย้50 แต้ม ทำไมแต้มไม่เท่ากัน นิดเดียว ได้ไหมได้ไหมเพื่อน เพื่อนได้พลังไหม ไม่มีคลื่นมาแฮะ เอ๊ ผ่านอีกแล้ว ใช้ต่อได้เลยถ้ารอดใช้ต่อได้เลยดีมาก เดี๋ยวโอ้โหคลื่นยักษ์ ไม่รอด ไปหมดเลย ไปทั้งเซิร์ฟคลื่นแรงมาก คลื่นเลเวล6 39 Robux ลองดูสิ มา คลื่นเลเวล6มันเป็นยังไง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เต็มขอบเต็มขอบเลย คลื่นแรงมากโอเคฮะนี่คือ Tsunami Game นะฮะจำลองการสร้างคลื่นนะครับ แล้วฝ่าคลื่นไปด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ